คนละเส้นคนละเส้น โอเค อ่ะเป็นเส้น ทีนี้เส้นในเราจะถักแต่ดอกนะ อ่าเห็นไหมแล้วก็เอาเอาได้นี่ขึ้นมาเอาอันนี้ขึ้นมา อ่าแล้วเราก็ปล่อย
อ๋อทำเป็นลูกโซ่
ปล่อยปล่อยแล้วจับไว้จับมันไว้อ่าอย่างนี้ โซ่มันยาวไปเอาออกหนึ่งที ดูเนี้ยเนี่ยในห่วงเนี้ย ได้กี่ครั้งแล้ว อ่าเอาใหม่เอาใหม่ พี่ดูเนอะ พี่ดูนะตอนนี้เป็นอย่างนี้ใช่ไหมอีตรงเนี้ยมันอีตรงเนี้ยของมันจะเป็นมุม
ได้ร้อนในตอนเจ้า ได้กี่อันล่ะได้แปดเก้าอันสิบอัน
เป็นมุมเนอะ สมมติเนี่ย
เขียนต่อผูกมาสอนขามันอ่อน
เห็นไหมเป็นมุม
เมียละขับมาไม่ได้ไปก็ไกล
มุมเนี้ย อันนี้คราวนี้ถักหลักต่อไปนะ
แต่ว่ากับไปพัฒนาว่าแล้วภาษามันป่าย
หลักต่อไปคราวนี้เราแค่พันหัวเข็มครั้งเดียวเนาะ
นี่บอกพี่ไก่ว่าจะไปเรียนที่ตอยมากินข้าวเพอีเนอะ
พันหัวเข็มครั้งเดียว ถักลงไปในร่องร่องถัดไป
แต่ว่าพัฒนาพระดอยอ่ะ
นี่เนาะ
ที่แต่มันเผลอก็ตอนเดียวเนาะ
ใช่ถักไปในร่องนะ
แล้วประเดี๋ยวคนมาหลายกันมันเหมือนหลายคนตัดละเอียด
เนี่ยพันหัวเข็มครั้งเดียวแล้วก็ปลด ปลดธรรมดาอย่างนี้
สามโมง
ถักถักสามครั้ง
มา ข้ามมาจากการปอบตัน
ทิ่มลงไปสามครั้งปลดดีคะปลดให้หมด อ่าทิ่มลงไปอีก ทำสามครั้ง สามครั้ง สามทีเนาะอย่าลืมอย่าลืมโอ้ยอย่าลืมมาเชือกไปด้วย ครูลืมมาเชือกไปด้วยเดี๋ยวนะ ที่ไปที่เดิมปลด หนึ่ง ปลดสองปลดสาม
อืม
พอได้แล้ว โอเคค่ะ
ผู้ชายคนงานก็จะมา
อันนี้สวยเนอะอันนี้งามเพราะว่า
อันนี้ไม่เป็นเรื่อง
เพราะว่า
เจ้า
ก็เลยกำลังแบบ อันนี้
ลิ้น
อันนี้ง่ายออกนะ
มันต้องไม่เลี้ยงมันต้อง
เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็จะเริ่มก็จะเริ่มสี
แสดงว่ามันโกง
ใช่ค่ะ
อ๋ออย่างว่าเพราะว่ามันมันอยู่ข้างหลังใช่ไหม
มันได้ไฟถึงคุณไปหาหมอพี่
เราก็ถักให้มันขึ้นไปอีก
ก็จะมาให้สบาย
ใช่ค่ะ ห้องเป็นไงเนาะ
อันที่หอประชุมปุ้นใช่
ห้องตรงหลัง ว่ามันพันขึ้นมาแล้วก็ กดสองทีอย่างเงี้ย
ที่เราส่งมาสองแผ่นปัญหา
เดี๋ยวนี้ประกอบนะ
ที่ไม่ได้เอา
ยังเป็นไง ซอยมาถึงนี่
นี่อ๋อซอยบัทึงเต้
เออ นะเออ เอาไปเก็บข้างล่างนะอย่าเก็บข้างบนอย่างเงี้ยเนี่ย
แต่ก็งงอะไรตั้งหน้าตั้งหลังโหเดี๋ยวนี้นะ
เก็บก็เก็บเนี่ยนี่เนี่ยอันนี้คือข้างในเออเนี่ยเนี่ย
นี่ตั้งหลัง
แล้วนะก็เก็บเหมือนกันเลยแต่ว่าตรงนี่อันไหนที่ไม่ได้เก็บนะเก็บ
อะไรที่หมองามเลยซ่อม
เนี่ย เนี่ยเดี๋ยวพออันนี้เสร็จนะคะแม่ก็เก็บมาข้างหลังเรากับ
อย่างนี้เลยก่อนนั่นเลยเหรอ
ใหญ่ละเดี๋ยวสิมาเป็นกระเป๋ามามาขึ้น
ซ่อนใหม่เลยเหรอ ปุ๊บ ยกนี่ก็ซ่อนใหม่เลยเหรอ
ตั้งร้านตั้งกับว่าค่ะมาแล้ววันนี้
ถูกต้องค่ะอ่ะจิ้มเชื่อม
โอ้น้องแดงมาแล้วก็ค่ะ
เดี๋ยวเราต้องห่าง
จิ้มอีกมาแม่บอกให้
นะคะ
ของแม่ทำ เราจ้างเชือกอ่ะ หนึ่งรอบเลย พอมันเจอกันนะมันคิดเห็นไหม เห็นไหมว่าพอเรามาเจอกันตรงนี้ใช่ไหม เราก็เก็บ
โอ้ยบอกรักลีบอกบอก
เลื่อนห่วง เลื่อนห่วงลงตรงนี้ เลื่อนห่วง แบบผ่านอะแบบเลื่อนขึ้นมาแล้วก็แล้วเราก็เดินเดินทางมาอีกอีกอีกหลักหนึ่งเพื่อที่จะเลื่อนห่วงเหมือนกันแล้วถึงจะขึ้นมาขึ้นโซ่หลักนี้ เห็นไหม
เดินตัวบ้านนี่เลยเนี่ย
อันนี้หลักแรกเราเราเราไม่เอาพอแถวที่สองให้เรา
ต้องไปขายคนเดียวแบบนี้ไง
ถ้าแม่มีตรงนี้อันนึงก็เลยดูบางเนี่ยเนี่ย
ไปถึงบ้าน
นี่ขึ้นโซ่สิบห้าใช่ไหม
เจนะ
แล้วเวลาถักแล้วมันจะต้องมีสิบห้าหลัก
น้องดาวเขาแม่เขาหาที่แก เดียวละ ก็ออก
นะแล้วแม่ก็ทำแบบนี้ แยก
มาที่ปลายรู้ที่สองโมง
ทำ
นั่นก็ยังเปิดอ่ะนั่นมีกับแน่น้องติ่งบล็อกเนี่ย
ทำใช่ค่ะนั่นค่ะเริ่ม ค่ะเริ่มเริ่มแล้วก็ดึงเนี่ยแล้วแม่ก็ขึ้นทุกห่วงนะอันนี้ค่ะ
มีกับพี่เนี่ย
แล้วทำไมเข็มต่อกันแน่นอน
ค่ะ
แม่ตั้งไว้แล้วแม่ลงที่ไปอาบน้ำจะใช่
อันเนี้ย อันนี้แม่ต้องเกี่ยวเส้นเดียวนะ
เจ้า
เนี่ย ตรงเนี้ยค่ะเนี่ยเนี่ยแม่ต้องเกี่ยวเส้นเดียวอย่างนี้นะคะเกี่ยวริมมันอย่างนี้
อ๋อเจ้าเจ้า
แต่ตรงนี้ก็เกี่ยวคู่เหมือนเดิมเนี่ยเกี่ยวคู่ตรงนี้เกี่ยวปุ๊บตรงนี้เว้นเนี่ยขึ้นพอขึ้นเกี่ยวอันนี้แม่ก็เกี่ยวเส้นเดียวอย่างนี้ตรงนี้ตรงนี้เป็นเพราะมันเป็นเป็นโซ่ แม่ก็เกี่ยวเส้น ดูแนวแนวแนวปากปากกระเป๋านะ และใช่และปากกระเป๋านะเนี่ย เดี๋ยวเราสอยเราต้องสอยเลยไหมไง หรือดูว่าแนวให้มันได้ อะไร แล้วก็เอาเข็มหมุดปักก่อน ถ้าเราเข็มหมุดปักแล้วแนวไม่ได้แล้วก็เอาเข็มได้ เข็มได้นะอันนี้ไล่เอา ไล่เพราะว่าผ้าเนี่ยเราสามารถ
พินมาใส่สิบละ
หด หดยืดมันได้นะ
ใช่ละ สิบเตียวนะพี่หนุ่มนะ
แล้วตัวนี้ทำไมมีสามอ่ะ